กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เช้าวันใหม่จากเสียงคริสตจักรแม่สายนะคะ วันนี้เราจะเริ่มต้นด้วยพระคำของพระเจ้านะคะ มัทธิวบทที่เก้าข้อที่เก้าจนถึงข้อที่สิบสองนะคะ บอกว่าครั้นพระเยซูเสด็จเลยตำบลนั้นไป ก็เห็นคนหนึ่งชื่อมัทธิวนั่งอยู่ที่ด่านภาษี จึงตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิด เขาก็ลุกขึ้นตามพระองค์ไป เมื่อพระองค์ประทับเสวยพระกยาหารอยู่ในเรือน มีคนเก็บภาษีและคนบาปอื่นๆหลายคน เข้ามาร่วมสำรับกับพระเยซูและกับพวกสาวกของพระองค์ เมื่อพวกฟาริสีเห็นแล้ว ก็กล่าวแก่สาวกของพระองค์ว่าทำไมอาจารย์ของท่านจึงรับประทานอาหารด้วยกันกับคนเก็บภาษีและคนนอกรีตเล่า เมื่อพระเยซูทรงทราบดังนั้น ก็ตรัสว่าคนเจ็บต้องการหาหมอ แต่คนสบายไม่ต้องการ ท่านทั้งหลายจงไปเรียนพระคัมภีร์ข้อนี้ให้เข้าใจที่ว่าเราประสงค์ความเมตตาไม่ประสงค์เครื่องบูชา โดยว่าเราไม่ได้มาเพื่อจะเรียกคนที่เห็นว่าตัวชอบธรรม แต่มาเรียกคนที่พวกท่านว่านอกรีตนะคะ เหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์บนโต๊ะอาหารที่เกิดขึ้น มันเป็นงานเลี้ยงนะคะ เป็นงานเลี้ยงใหญ่มากเลยที่มัทธิวนะคะ สาวกคนนี้ที่พระเยซูทรงเลือกเขาตอนที่เขานั่งอยู่ที่ด่านเก็บภาษีที่บนโต๊ะทำงานของเขาที่กำลังเก็บภาษีอยู่ เมื่อพระเยซูเห็นเขาพระองค์ก็รู้ทันทีนะคะ ด้วยความเป็นพระเจ้า พระเยซูก็เรียกเขา และเขาก็ละทิ้งโต๊ะเงินของเขาและติดตามพระเยซูไป แล้วเมื่อเขาได้รู้จักพระเยซูเขาก็ มีใจนะคะ มีใจรัก แล้วก็ยำเกรงอาจารย์ของเขานะคะ โดยการจัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อเป็นเกียรติให้กับพระเยซู เรารู้จากนะลูกา ลูกาได้พูดเรื่องนี้ในบทที่ห้า ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง นะคะ ดังนั้นเมื่อคนเก็บภาษี เราคิดว่าเขาจะชวนใคร เขาก็ชวนเพื่อนๆของเขา ซึ่งเป็นคนที่เก็บภาษีด้วยเนาะ เขาก็เก็บเขาก็ชวนคนที่เก็บภาษี และก็คนบาปอื่นๆที่เขาได้คลุกคลีเนี่ยเข้ามาร่วมรับประทานอาหาร แต่น่าแปลกใจฟาริสีก็อยู่ที่นั่นด้วยนะคะ แล้วตอนที่รับประทานอาหารด้วยกันเนี่ย ก็ฟาริสีก็ ก็ ก็พูดแบบนี้กับสาวกของพระเยซูบอกว่าทำไมอาจารย์ของท่านนี่รับประทานนะ รับประทานอาหารกับคนบาป แล้วก็คนนอกรีตเล่านะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้นับถือคนยิวที่ทำงานให้กับคนโรมนะคะ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยเหมือนกับทำงานให้กับคนต่างชาตินะ ก็เลยถือว่าคนพวกนี้เป็นคนนอกรีต แล้วพระเยซูก็บอกว่าคนเจ็บเนี่ยต้องการหาหมอ แต่คนที่ไม่สบายเนี่ยก็ไม่จำเป็นนะคะ เรื่องราวตรงนี้เนี่ยกำลังพูดถึงอะไร คือนาคิดถึงตอนที่เราไปที่โรงพยาบาลนะ ช่วงนี้ไปโรงพยาบาลบ่อยมากเลย ไม่ว่าจะไปหาหมอ แล้วก็รู้ว่าตัวเองเป็นไซนัสนะคะ แล้วก็พาอเล็กซ์ไปหาหมอ ถึงได้รู้ว่า อ๋อ กระดูกสันหลังทับเส้นประสาทวิ่งไปที่ขา เขาก็จะปวดขานะ ก็ เอ่อ แล้วก็ช่วงนี้ก็ได้พาน้านะคะ ได้ไปหาหมอด้วย ก็เข้าออกโรงพยาบาลบ่อยๆ ก็ทำให้เราได้ ได้สังเกตนะ คนที่ไปหาหมอที่โรงพยาบาล หรือว่าคนที่อยู่ในโรงพยาบาลเนี่ย มี มีประเภทไหนบ้าง หนึ่ง นะ พี่น้องลองสังเกตดูนะ หนึ่ง ก็คือคนป่วยที่ต้อง ต้องการที่จะหาหมอเลย ตั้งใจที่จะไปเพื่อจะหาหมอเลยนะ หน้าตาก็จะซูบเสียวนิดนึงนะ ไม่สบายปวดนู่นปวดนี่ เขาก็จะไม่มีความสุขบนใบหน้า ไม่สามารถที่จะชื่นบานได้เนาะ กลุ่มที่สองก็คือกลุ่มคนที่เป็นญาติพี่น้อง ก็คือคนที่พาเขาไปนะ กลุ่มนี้อาจจะเป็นคนที่ป่วยอยู่ แต่ขี้เกียจหาเพราะว่าคนมันเยอะ หรือว่าอาจจะคิดว่าตัวเองสบายดีนะ มาเป็นเพื่อนเฉยๆนะ คนที่เรารักเนี่ยป่วยแล้วก็เลยพามานะคะ เขาอาจจะป่วยหรือไม่ป่วยก็ได้ ส่วนคนที่สามเนี่ยก็คือคนที่ เอ่อ เอ่อ มาตรวจสุขภาพ ก็คือตรวจสุขภาพประจำปี จะได้รู้ว่า เอ๊ะ เอ่อ ตกลงแล้วฉันสุขภาพยังดีอยู่ไหม หรือว่าป่วยอยู่ อย่างนี้เนาะ ก็ ก็มันก็จะมีสามประเภท แต่ทั้งสามประเภทมีอยู่อย่างหนึ่งที่พวกเขา คล้ายกัน ที่เขามีเหมือนกัน นั่นก็คือพวกเขาทุกคนนั้นเป็นคนบาป เนาะ พวกเขาต้องการ พระเยซูคริสต์ที่จะมาไถ่บาป นะ ให้พระเจ้าเนี่ยจะทรงรักษาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ เพื่อเขาจะมาคืนดีกับพระเจ้า นี่คือสิ่งที่พวกเขามี แต่พระคัมภีร์ตรงนี้เนี่ยพระเยซูกำลังจะบอกกับคนที่นะคะ ฟาริสีเนี่ย พวกเขามองว่าพวกเขาอะบริสุทธิ์ พวกเขาอะสะอาด พวกเขาอะดีนะคะ ไม่เหมือนกับคนบาป นะ คนเก็บภาษีนะคะ คนบาปอื่นๆ คนนอกรีตเหล่านั้นนะคะ ก็มีการเปรียบเทียบเกิดขึ้น พระเยซูก็ให้พวกเราได้ตระหนักจุดนี้ว่า พวกเรา ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนดีพร้อม เราเป็นคนที่ สบายดี เราไม่จำเป็นต้องไปโบสถ์ ถูกไหม เราไม่จำเป็นต้องอ่านพระคัมภีร์ เราไม่จำเป็นจะต้องเข้ากลุ่มเซลล์ เพราะว่าเราดี เรา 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 เรามีแต่ความ มีแต่ความผาสุกนะคะ ไม่มีความทุกข์ร้อนนะ คริสเตียนส่วนใหญ่มาหาพระเจ้า มาร้อนรนหาพระเจ้า เพราะว่าหลายครั้งเราป่วยเนาะ เรา เรา เราป่วยกายป่วยใจ สภาพจิตวิญญาณเราเริ่มตกต่ำนะ แล้วพระเจ้าก็เริ่มตีสอนให้มาหาพระเจ้า เรียกมาหาพระเจ้า พวกเราก็เลยมาเนาะ แต่ถ้าเรามาหาพระเจ้าเป็นประจำ เวลาที่เราไปโบสถ์ เราไปเพื่ออะไร ถ้าเราบอกว่าเราไปเพื่อนมัสการพระเจ้า แล้วก็ใกล้ชิดกับพระองค์เพื่อจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์นะขอบคุณพระเจ้า แต่บางคนเนี่ยไปเพื่อต้องการให้พระองค์รักษา เพราะเขารู้สึกว่าพวกเขาอ่ะบาปหนามาก พวกเขาอ่ะทำผิด พวกเขาอ่ะนะอยากที่จะนะถูกถูกเขาเรียกว่าปลดปล่อยจากสารเสพติดจากจากการเสพติดบางอย่างนะไม่ว่าจะเป็นตัณหาฝ่ายเนื้อหนังนะตัณหาทางเพศ หรือว่าเสพติดยาเสพติดนะที่เป็นบุหรี่เหล้านะเราต้องการพระเจ้า แล้วบางคนก็รู้สึกว่าขาด อยากที่จะให้พระคำของพระเจ้าเติมเต็ม เพราะว่าเราขาดมาตั้งนานแล้ว เราก็เลยมาโบสถ์นะแต่บางคนเนี่ยมาในลักษณะว่าต้องการพระเจ้า เพราะว่าเราไม่ได้ดีพร้อมเสมอ เราเป็นคนบาปมากเลย และเราต้องการ ไม่ว่าเวลานั้นเราเราเราดีอยู่ เราติดสนิทกับพระเจ้ามากเลยนะ ความสัมพันธ์เราก็ดีกับพระเจ้า แต่เรายังจะต้องมาอยู่ เพราะอยากจะรู้จังเลยว่า เอ๊ะ พระคำของพระเจ้าวันนี้เนี่ยต้องการจะสอนอะไรเรานะ พระเจ้าต้องการจะเปลี่ยนอะไรเรานะ พระเจ้าต้องการให้เราเนี่ยดีพร้อมหรือว่าแก้ไขอะไรเพื่อใครบ้างนะ นะพระเจ้าต้องการให้เรานะนิมิตต่อไปพระเจ้าจะให้ภาระใจอะไรเรานะ เพื่อเราจะรับใช้ใช้ของประทานที่เรามีในการรับใช้พระเจ้าได้อย่างเต็มที่นะขยายเขตแดนการรับใช้ของเรา เพื่อชีวิตของเราจะเป็นพระพรให้กับคนอื่นมากขึ้นนะบางคนจะมีแบบนี้นะคะเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เราขอบคุณพระเจ้า และเราต้องการที่จะเป็นแบบนี้ เพราะว่าเรารู้ว่าเราไม่สามารถได้ดีพร้อมได้ตลอดเวลานะหลายครั้งเราดีระดับหนึ่งแล้วเราก็ <coughs> บกพร่องระดับหนึ่งเวลาที่เรามีความเครียดเข้ามา ผ่านทางปัญหาที่เราเจอ ผ่านทางความวุ่นวายในครอบครัว ผ่านทางการทะเลาะเบาะแว้ง ผ่านทางการที่เราไม่เข้าใจกับกับกับลูกๆที่เป็นวัยรุ่นนะ <laughs> ไม่เข้าใจการพูดคุยกับสามีจะทำยังไงให้มันลงตัวไม่ให้มันลงล็อกนะ ให้มันลงบล็อกนะคะนั้นเราก็มาหาพระเจ้าขอพระเจ้าที่ทรงช่วยเราเราถ้าเป็นแบบนี้นั่นนั่นแหละเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วที่พระเยซูตรงนี้บอกว่าเราเนี่ยต้องการพระองค์ต้องการพระองค์ดังนั้นวันนี้เราจะมาเรียนรู้ชีวิตของพระเยซูนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงมองเราต้องมีสายตาเหมือนกับพระเยซูที่พระองค์ทรงมองผู้คนนะพระองค์มองแบบนี้พระองค์มองอะไรแทนที่เราจะหาคนร่ำรวยสามารถที่จะเกื้อหนุนเราได้เนี่ยเราก็มองหาคนที่ขาดแคลนมัทธิวเนี่ยเป็นคนรวยนะเขาเป็นคนที่มีเงินแต่พระเจ้าไปหาเขาเนี่ยเพราะไม่ใช่ว่าเขาอะร่ำรวยในลักษณะว่าเขายังอยากจะอยู่อยู่ในตำแหน่งนั้นอีกต่อไปเพราะว่าเขามีความกระหายหาเขามี การบกพร่องฝ่ายวิญญาณที่เขารู้ว่ามันถึงเวลาแล้วเมื่อพระเยซูมาถึงก็เรียกเขาเวลานั้นเขาก็ยินดีที่จะละทุกอย่างเพื่อจะติดตามพระเยซู แม้ว่าที่ที่พระเยซูไปจะไม่มีที่นอนนะไม่มีแม้แต่หมอนที่จะวางหัวหรือว่าวางศีรษะแม้แต่เราไม่รู้แม้แต่ว่ามื้อต่อไปเราจะไปกินข้าวที่ไหนแต่เราก็ต้องติดตาม นี่คือคนที่ติดตามพระเยซูเราก็ต้องติดตามด้วยความเชื่อเหมือนที่มัทธิวเป็น นะเหมือนที่เหมือนที่สาวกของพระองค์หลายๆคนเป็น เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราเรียนรู้ดังนั้นเมื่อเขาบกพร่องบางอย่างเมื่อพระเยซูเรียกเขาในเวลานั้นเขาก็ยินดีที่จะติดตามพระองค์เลยนะคะ แม้ว่าเขาจะรวยนะอย่างที่สองแทนที่เราจะแสวงหาคนที่สุขภาพดีเนี่ยเราก็ไปหาคนป่วย เนาะ การประกาศข่าวประเสริฐอีกอันนึงที่ดีก็คือที่ที่เรือนจำแล้วก็ที่ โรงพยาบาลเนาะเราก็ไปเยี่ยมเยียนคนป่วยแล้วเราก็เพื่อนเตียงข้างๆเนี่ยเห็นว่าเราอธิษฐานเผื่อนะพี่น้องคริสตจักรของเราเขาก็อยากจะขอให้เราอธิษฐานเนี่ยเราก็อธิษฐานให้เลยนะคะแล้วเขาก็จะได้รู้ว่าโอ้พระเจ้าของเราเนี่ยที่ชื่อว่าพระเยซูเนี่ยนะรักษาเขาแล้วหลังจากที่เขาออกจากโรงพยาบาลเขาก็จะไปหาพระเจ้านั่นนี่คือสิ่งที่พระองค์ทรงสอนเราว่าเราควรที่จะนะหาโอกาสที่จะเป็นแบบนี้นะคะแทนที่เราจะแสวงหาคนเข้มแข็งเราก็แสวงหาคนอ่อนแอ นะเพื่อพระเจ้าจะเสริมกำลังให้กับเขาได้ แทนที่เราจะหาคนชอบธรรมเราก็หาคนบาป คนชอบธรรมก็คือคนดีในในใน ทัศนคติของคนไทยเนาะเราดีพร้อม เราเราต้องชอบชีวิตของการอยู่เย็นเป็นสุขสุขแบบนี้เราก็ไม่ต้องการใครจะมาช่วยเราเราไม่รู้สึกว่าเราเป็นคนบาปนะคะ เนี่ยก็คือคนที่คิดว่าตัวเองเป็นคนชอบธรรมแต่จริงๆแล้วเขาอะเป็นคนบาปนะเราก็ต้องหาคนที่รู้สึกว่าเขาแย่เขาเขาต้องการให้เราช่วยเขาต้องการสารภาพนะเขาต้องการให้พระเยซูเข้ามาในชีวิตของเขาเพื่อจะล้างบาปให้กับเขาและเขาต้องการที่จะไป สู่สวรรค์นั้นที่ที่ที่เขาแสวงหาที่สุด นะนี่คือสิ่งที่เราจะทำ ดังนั้นถ้าเราทำอย่างที่พระเยซูทรงทำเหมือนที่พระองค์ทรงทำ เราก็จะนำการคืนดีมาหาพระเจ้าพระบิดาได้ นะคะ คนที่สุขภาพดีเนี่ยไม่ต้องการหาหมอแต่คนที่ป่วยเนี่ยต้องการเราไม่ได้มาเพื่อคนชอบธรรมแต่เรามาเพื่อคนบาปและคนเหล่านั้นที่เรียกว่าตัวเองว่าคนบาปนั่นแหละนะนี่คือสิ่งที่พระเยซูทรงพูดนะคะแล้วในอพยพบทที่สิบห้าข้อที่ยี่สิบหกตอนท้ายๆสุดเลยนะคะประโยคสุดท้ายบอกแบบนี้บอกว่าเราคือพระเจ้าแพทย์ของเจ้าตรงนี้กำลังบอกเราว่าเราทุกคนเนี่ยนะคะต้องการแพทย์ผู้นี้ที่ชื่อว่าพระเยซูมาเยียวยาได้ทั้งปัญหาสุขภาพร่างกาย ปัญหา สุขภาพจิต นะจิตใจของเราเป็นทุกข์ทรมานเรามีปัญหาสุขภาพจิตไม่ว่าจะเป็นโรคซึมเศร้าไม่ว่าจะเป็นโรคเครียดไม่ว่าจะเป็น อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าเราไม่สามารถ แบกมันได้แหละนะนั่นคือความความจิตใจของเราเริ่มมีปัญหาละนะพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าเป็นแพทย์ที่รักษาจิตใจของเราและสุดท้ายพระองค์เป็นแพทย์ที่รักษาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเราเราต้องการพระองค์เราต้องการพระองค์ดังนั้นวันนี้ทัศนะของทัศนคติของเราจะต้องเปลี่ยน เราต้องการอ่านพระคำของพระเจ้าเพื่อตรวจสอบสุขภาพฝ่ายจิตวิญญาณของเรา เมื่อเราไม่ต้องการอ่านแสดงว่าเราคิดว่าเราไม่ได้ป่วยเราไม่ต้องการพระเจ้า เราต้องการพึ่งแค่ตัวของเราเอง self คือตัวของเราเองเท่านั้นนะคะพี่น้องถ้าเราคิดแบบนั้นนะเป็นความคิดที่ไม่ถูก เราต้องหาพระเจ้าแล้วเราจะได้รู้ นะว่าเราบาปแค่ไหนเราแย่แค่ไหนแม้แต่ผู้รับใช้เองเรายังจะต้องมาหาพระเจ้าทุกวันเลย นะคะ นะบางคนบอกว่าเรากำลังหนีพระเจ้าอยู่เพราะเวลาที่เราอ่านพระคำพระเจ้าเนี่ยมันเหมือนกับดาบสองคม ที่กำลังเปลี่ยนเราทิ่มแทงเรานะนะทำให้เราได้รู้ว่าเราเนี่ยบกพร่องอะไรบ้างและเราก็ไม่อยากจะมาอ่านพระคำของพระเจ้า นะถ้าเราเป็นแบบนั้นเรากำลังหนีพระเจ้าอยู่พี่น้องคะเราจะหนีพระเจ้าพ้นได้อย่างไรพระเจ้าของเราอยู่ทุกหนทุกแห่งถ้าเป็นลูกของพระเจ้ายังไงยังไงพระเจ้าก็จะพาเรากลับมา เหมือนที่พระเจ้าทรงรักลูกของพระองค์นะคะดังนั้นเราจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการที่ตรวจสุขภาพจิตของเรา สุขภาพร่างกายของเรา สุขภาพฝ่ายจิตวิญญาณของเราเพื่อเราจะเป็นคนที่สุขภาพดีในการประกาศข่าวประเสริฐนำพระคำของพระเจ้าไปถึงคนมากมายขอพระเจ้าเสริมกำลังและหนุนใจพี่น้องเริ่มต้นวันใหม่ด้วยพระคำพระเจ้านะคะพระเจ้าอวยพระพรค่ะสวัสดีค่ะ